ไหนนะฮะ
ที่
เราอยู่ที่บ้านมง
ใต้รู้ที่จับไม่นาครับ
พิษณุโลก บรรยากาศเป็นไงครับ
สนุกครับกินน้ำสนุกมากครับ พ่อถ้าหนูถ่ายคลิปแล้วพ่อต้องให้ได้สระว่ายน้ำ
มีการต่อรองด้วย
คน
เอาไงว่าไง
ประโคนชัย
แล้วพ่อ นะพ่อ
ไม่รู้เขาว่าเขาคิดยังไงเขาห้ามเด็กเล่นหรือเปล่าห้ามยังไงอ่ะ
เอาแต่พี่เขายังเล่นได้
เรา เป็นสมาชิกหรือเปล่า
อะไรนะ
หมอด็อกเตอร์ชา
เราไม่ใช่มา
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
ชา ลอชา
นะครับผาใกล้รุ่งนะฮะ
ด็อกเตอร์ชาลอชา
ไม่เอาลูกไม่เอานะครับช่วงนี้ ช่วงโควิดด้วยเราก็ไม่รู้ว่าใครเข้ามายังไงอ่ะ
ชา ลอชา ด็อกเตอร์ชา
บ้าเลยเล่นน้ำใครจะใส่แมสล่ะลูก
ลอชา
เราไปถ่ายวิวข้างบนก่อนดีกว่าปะ
เส้นทางชีวิต
ไม่ได้ครับคุณพ่อไม่ให้เล่น
สองมือลิขิตมา
อันตรายลูกอันตราย มาเลยไปถ่ายรูปข้างบนเลยมา
ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามรำลือ
นี่มันเป็น natural
เรื่องราวดี
เลยมาเลยมาเลย
เขาบอกว่าห้ามขึ้น
ใครบอกห้ามขึ้น
ให้น้องพี่ได้ปรึกษา
มีที่ไหน มาแล้วเนี่ย
ทางด้านกฎหมาย้วิชา
โอ
ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา
เป็นไงครับ เราอยู่ใน
ชาลอชา
อ้อมกอด
ขอเล่นหน่อย
ไม่ได้ครับอันตรายเชื้อโรคเยอะ อันนี้เลยมาถ่ายรูปกันเร็ว
ลงเหนื่อยอ่ะ
ชา ลอชา
จะถ่ายก่อนไหมเนี่ยจะถ่ายไหมที่เนี่ย
หนูอยากเล่น
อยากเล่น
ไปด้วยกันนะ
เป็นไงครับวิวสวยไหมฮะ โอ้โห ว้าว อือหือ นี่มาเหยียบกึ่งกับพี่ปัดนี่มาเหยียบข้างพี่ปัดเนี่ย นะครับ เฮ้ เฮ้
ไม่เป็นพ่อ
เอาเร็ว In the spring just call it siren
ถ้าหนูถ่ายแล้วพ่อต้องให้เรียกสระว่ายน้ำนะ
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศกันนะฮะโอ้โหบรรยากาศสวยมากเลย
ไม่ลง
หนุ่มหน้ามน
เดี๋ยว
ลงตักลงตักลง
อีสานใต
ตักลง้ตักลงตักตักตักลง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
ไม่เคยทอดทิ้ง
ลง
ใคร จำชื่อผมไว้ด็อกเตอร์ชาลอ ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา Dr.ชาลอชา